ถ้าไม่กล้าบิดแอปเถื่อนจะให้ทำยังไงอะ ยังไงทุกคนเรามันก็ต้องบิดอะ มันสุดท้ายแล้วนะครับ เราหาจ่ายไม่ไหวแล้วนะ เราแบบหมุนแบบหมุนเวียนเงินนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ มันมันต้องบิดได้แล้วครับนะฮะแต่ละท่านนะครับอย่าให้ยอดตั้งแต่หลักพันเป็นหลักหมื่น จากหลักหมื่น กลายเป็นหลักแสนหลักล้านได้นะครับหลายๆท่านเจอมาแล้วนะครับนะฮะคือเราอยู่ในวังวนแบบเนี้ยบางคนแค่แอปสองแอปแต่ไปถึงหลักแสนได้อะนะฮะ ไม่ต้องงงเลยนะครับเพราะว่าหาจ่ายอยู่แบบนั้นนะครับหาจ่ายแบบนั้นมาตลอดนะครับคือมันจะเพิ่มวงเงินยอดขึ้นเรื่อยๆเข้าใจนะครับแล้วก็เพิ่ม ระยะเวลากำหนดให้คืออาจจะเป็นเจ็ดวันนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นสิบห้าวันนะครับ เราย่ำใจเกินไป นะครับเรา เราลืมคิดว่าเนี่ยเรากำลังโดนดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นงวดๆให้มีเวลาได้ผ่อนชำระแต่จริงๆแล้วอ่ะดอกเบี้ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเช่นแบบสิบห้าวันใช่ไหมเป็นงวดๆใช่ไหมแบบสี่งวดหกงวด ได้มา ห้าพัน แต่ต้องจ่าย แปดพันสี่ร้อย อย่างเงี้ย ดอกเบี้ย สามพัน กว่านะครับ มันขึ้นเรื่อยๆฮะขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่มีจบไม่มีสิ้นนะฮะ วันนี้มีไลฟ์สดนะครับก็กลัว แต่ผมเจอหลายคนนะวันนี้นะครับน้องผู้หญิง ทั้งนั้นเลยดีกว่าอะนะฮะวันนี้ผมไลฟ์สดนะครับเจอน้องผู้หญิงเต็มเลยนะครับที่โอ้โหพรุ่งนี้จะครบกำหนดและจะชำระและเอาใกล้ถึงวันแล้วเอาไงดีอะนะฮะกลัวนะจิตตกนะแต่ก็อยากอยากจะหมดปัญหาอยากจะจบปัญหานี้ มันก็ต้องบิดอะปัญหานี้คือต้องจบอย่างเดียวนะฮะต้องไม่จ่ายนะครับ ยิ่งจ่ายมันยิ่งได้ใจนะมิจฉาชีพนะครับผมบอกไว้เลยนะ ยิ่งจ่ายยิ่งได้ใจถ้าเรายิ่งจ่ายนะครับมันก็เหมือนเป็นการสนับสนุนนะครับให้พวกแอปเถื่อนนะครับยังคงใช้ชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปยังคงมีทุนมีกำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ นู่นน่ะไปยันลูกหลานเราอะ ไม่จบหรอก ก็ผมทำคลิปวิดีโอมาเนี่ยสี่ปีเนี่ยจะสี่ปีเต็มแล้วเนี่ยทำไมมันไม่ไม่หายไปสักทีอะ ชื่อใหม่ๆมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแทบจะเป็นเครือเดียวกันหมดแค่เพิ่มชื่อแอปเฉยๆอะ เออมันไม่หมดสักทีอะ โฆษณายังเต็มเลย ทุกแพลตฟอร์มเพียบนะฮะ ไม่ใช่แค่แอปแบบว่าโอนเงินไปโอนเงินมานะครับ แอปสินเชื่อที่หลอกให้โอนเงินอย่างเดียวก็มี เสียเงินกันแบบโอ้โห เยอะเสียดายเงินครับ เค เค พี อย่างเงี้ยโดนกันเยอะ นะฮะแล้วก็สินเชื่อที่ ปลอมแปลงเป็นสินเชื่อของธนาคารใช้โลโก้ปลอมอย่างเงี้ย ไปคุยกันทางแอปเขียวอย่างเงี้ย มิจฉาชีพทั้งนั้นโดนหลอกโอนเงินก่อนทั้งนั้น ให้โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองก็จริงอยู่ นะครับมันไม่น่ากลัวไอ้น่ากลัวคือขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็ตอนนั้นน่ะคุณคุณอยากได้เงินก้อนอ่ะ เออ มันก็ใช้วิธีนี้แหละนะครับที่มากดดันคุณให้คุณไปหาเงินมานะโอนค่าหนี้ค่านั่น ไม่ได้เงินนะฮะ มีแต่เสียกับเสียนะครับเดี๋ยวมารู้ตอนหลังนี่ก็ หน้าซีดใจสั่นนะฮะตัวเย็นเจี๊ยบแหละนะครับถ้ารู้ว่าโดนหลอกนะหลายๆท่านนะครับที่มาคอมเมนต์ของยุทธนะครับนะฮะที่ทำคลิปวิดีโอ เค เค พี อ่ะ เอ่อในช่องสำรองอ่ะในช่องสำรองของยุทธนะในตตนะครับนะฮะชื่อช่องเส้นขนานมิจฉาชีพ พิมพ์มาเพียบเลย โดนเก้าร้อยมั่ง หมื่นสองพัน มั่ง ห้าพันมั่ง มันเป็นเงินทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วเนี่ยจากประชาชนเนี่ยตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ย ไปแจ้งความเนี่ย คุณลองดูดิว่ามันมีเยอะมากน้อยแค่ไหน นะ แล้วตำรวจตามบัญชีให้เราไหมตามบัญชีม้าไหมที่เราโอนไปอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยไปแจ้งความกันเนี่ย มันมีความคืบหน้ายังไงบ้าง คุณก็รู้ประเทศไทย นะประเทศไทยอ่ะ แล้วเขาจะไปตามให้คุณไหมล่ะ เงียบ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เราต้องโหระมัดระวังให้มากนะครับสินเชื่อพวกนี้มันไม่ได้ให้กันง่ายๆนะครับธนาคารที่ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะยังยากเลย และไอ้พวกนี้อ่ะจะเอาเงินก้อนเหรอไม่มีทาง โดนหลอกหมดแหละนะครับไปสินเชื่อเนี่ยไปคุยกันทางแอปเขียวเนี่ยมันมีที่ไหน มีแต่มิจฉาชีพทั้งนั้นครับ ไปกู้เขาดันไปโอนก่อนไม่เอาครับ เลิกเลยนะฮะเลิกคิดได้เลยนะครับนะฮะ มิจฉาชีพมันเยอะ ระวังหน่อยครับ